Beau Channel กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปหาอะไรกินกลางวันนะคะ จะเป็นราเมงนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะ ลองดูเมนูกันนะคะว่าร้านนี้มีอะไรกิน อันนี้เป็น lunch set นะคะ ก็จะมีราเมงบวกกับไก่คาราเกะแล้วก็ข้าวนะคะ หรือไม่เอาไก่คาราเกะก็จะเป็นเกี๊ยวซ่านะคะ ต่อไปก็จะเป็นโปรโมชั่นนะคะ ก็คือเบียร์มาคู่กับไก่คาราเกะนะคะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นเมนูที่เป็น side menu นะคะ มีทั้งหมดเลย มีข้าวแกงกะหรี่นะคะ มีเกี๊ยวซ่าเนอะแล้วหน้านี้ก็จะเป็นราเมงหน้าต่างๆเนอะมาแล้วค่ะ ที่เราสั่งไป
Red spicy ramen ค่ะ
มาดูกันนะคะ ชามแรกก็คือราเมงทงคัตสึนะคะ ตัวนี้น่ากินมากเลยนะคะ มีเห็ดหูหนูซอยด้วยนี่ค่ะนะ ตัวต่อไปก็จะเป็นไก่คาราเกะนะคะ เสิร์ฟมาพร้อมกับมะนาวนะคะ กับพริกไทยผสมเกลือนะคะ ไว้จิ้ม ส่วนชามนี้ก็จะเป็นข้าวผัดนะคะ หมูชาชูหอมมากนะคะ ชามนี้ ชามสุดท้ายนะคะก็จะเป็นราเมงนะคะ ซุป red spicy นะคะ น้ำซุปดูแบบสีเผ็ดจัดจ้านมากๆเลยนะคะโบจะคีบให้ดูทีละจานนะคะ เอาแบบยั่วๆเลยนะคะ ว้าว น้ำซุปแบบทงคัตสึนะคะ เข้มข้นมากๆ ตัวนี้จะเป็นน้ำซุปแบบเผ็ดนะคะ น่ากินมากเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ โอ้รสชาติน่าจะจัดจ้านน่าดูนะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อไปเป็นคาราเกะนี่เลย ทอดมากรอบๆเลยนะคะ ทนไม่ไหวแล้วนะคะ ขออนุญาตกินก่อนนะคะ แล้วเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย